Advice สวัสดีครับ
มีมือถือผ่อนถูกๆไหมครับ
มีครับลูกค้าจะมีของตัว Samsung เลยครับตัวนี้เริ่มต้นผ่อนแค่เพียงเดือนละ สองร้อย บาทเองเท่านั้นนะครับ
ผ่อนเหรอพี่ผมไม่มีบัตรผมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ตัวนี้มีโปรโมชั่น Samsung Finance Plus มานำเสนอครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ใช้เพียงบัตรประชาชน หนึ่ง ใบ อนุมัติไวภายใน สาม นาทีครับ สามารถผ่อนได้ทั้งแท็บเล็ตและตัวสมาร์ทโฟน ลูกค้าสามารถติดต่อที่ Advice ใกล้บ้านได้ทุกสาขาเลยนะครับ
เดี๋ยวตีเลยลูก
ได้หรอ
เดี๋ยวพ่อพาไปกินไอติม โอเคนะ อยู่เฉยๆ โอเค อันนี้โปรโมชั่นก็คือใช้บัตรประชาชนผ่อนได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ จะผ่อนตรงกับทาง Samsung เลยครับ เป็นตัว Samsung Finance Plus ครับ
ใช้แค่บัตรประชาชนอย่างเดียวจริงๆนะ
จริงๆครับ จริงๆ
โอเค ลูกอยากได้เครื่องไหน
สามนาทีรู้ผลได้เลย
เอาเครื่องนี้
ใช่ครับ
เครื่องนี้
ตัว
เครื่องนี้มันผ่อนเท่าไหร่อะครับ
อันนี้เริ่มต้นแค่เดือนละ สี่ร้อย บาทเองครับ
อ๋อ เริ่มต้นเดือนละสี่ร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าอย่าง
หนูอยากได้แท็บเล็ตด้วยอ่ะ
อย่างเครื่องเนี้ย อ่ะแท็บเล็ต
ครับ
อ่ะมีผ่อนไหม
แท็บเล็ตก็ผ่อนได้ครับลูกค้าที่เป็นของ Samsung สามารถแบ่งชำระได้ทั้งหมดเลยครับ
ได้เลย
ครับผม เครื่องนี้
เอา
เอาไหม
เริ่มต้นเดือนละ
เอา
สี่ร้อย ถ้าเป็นเครื่องเล็กตัวนี้เริ่มต้นแค่เดือนละ
เอา
สองร้อย บาทครับ
เอาเลย
อันนี้เล่นเกมได้ไหมครับ
เล่นได้
เล่นได้ครับ อาร์ โอ วี Free Fire เล่นได้หมดเลยครับ
โอ้โห
เกมที่อยู่ในเทรนด์ตอนนี้
อยากได้มากเลย
ลูกเอาไปเล่นเกมใช่ไหม
ใช่
โอเค ลูกช่วยพ่อผ่อนได้ไหม
ได้เลย
อ่ะได้ใช่ไหมลูก
เดี๋ยววันละห้าบาทที่ป้าป๋าให้
อ่ะได้ โอเค
ใช่ไหม
อ่ะได้
เอาเอา
ลูกไม่ต้องกินขนมนะ
ไม่กินเดี๋ยว
โอเค เอาเครื่องนี้ครับผม
ชื่อนี้
ได้ครับลูกค้าเดี๋ยวผมขอบัตรประชาชนด้วยนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ อย่าขโมยสิลูก อย่าทำนิสัยเหมือนแม่
เฮ้ยแม่เป็นขโมยเหรอฮะ
จ้ะ แม่ขโมยหัวใจพ่อไป
ว้าบ้าบอเสร็จแล้วเหรอครับ
อนุมัติเรียบร้อยนะครับลูกค้า
ครับผมได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะบายครับบ๊ายบาย
ครับ ไปลูกไปเดี๋ยวพ่อพาไปกินเดี๋ยวเร็วๆไปเดี๋ยวพ่อแบ่งที่ดินทำมาหากินให้ลูกนะ
ได้เลยพ่อเอาแถวไหนดี
เดี๋ยวลูกเอาฝั่งสาทรไป
เอาฝั่งสาทรรวยฝั่งสาทรรวยแน่นอน
เดี๋ยวพี่ชายลูกเดี๋ยวเอาฝั่ง